ก็สวัสดีครับผมชื่อโตโต้นะครับทัศนพลเงินเส็งปัจจุบันทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์ Beyond ครับรับผิดชอบในกลุ่มเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์ครับผม จบสาขาการเงินครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ถามว่าเคยผ่านงานอะไรมาก็เคยเป็นผู้แนะนำการลงทุนครับมาก่อน แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำในส่วนของวานิชธนกิจด้วย นะครับในส่วนนี้ก็มองว่าเป็นประสบการณ์ที่มาช่วยในการทำงานปัจจุบันได้ มีความสนใจทางด้านเรื่องหุ้นอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ยิ่งอุตสาหกรรมที่เราดูเนี่ยก็มีความท้าทายอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เรามุ่งหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อมา support ในอาชีพของเราที่ทำงานอยู่ปัจจุบันครับ ถ้าถามว่าชอบเรื่องไหนก็จะเป็นเรื่องการในการวิเคราะห์เนะ เราก็ชอบเรื่องหุ้นเนี่ยแหละครับก็ดูอุตสาหกรรม เทคโนโลยีแล้วก็อิเล็กเป็นหลักแต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าหุ้น2กลุ่มนี้จะมีความพิเศษหน่อยคือหุ้นค่อนข้างผันผวนพอสมควร เราอาจจะต้องคอยติดตามข้อมูลบริษัทอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนนี้ ก็จะมีอยู่4อย่างที่เราจะดูเป็นหลัก คือ1เลยคือเราจะศึกษาภาพรวมอุตสาหกรรมแล้วก็การประกอบธุรกิจของเขานะ2เลยก็คือดูหลักการบัญชีว่ามีรายการไหนพิเศษออกมาบ้าง3เลยก็คือดูพวก ratio ต่างๆทางด้านการเงินละ ว่า profit margin เป็นยังไงต่ำหรือเปล่าแล้วสุดท้ายเลยก็ อาจจะต้องตามหน่อยก็คืออาจจะเป็นศึกษาพวกคดีความที่บริษัทมีอยู่ ในทั้ง4ส่วนนี้ผมมองว่ามันก็คล้ายๆกับหลักการทำ due diligence แหละ ก็ทำให้เขารู้เขารู้เรามากขึ้นแล้วก็ช่วยลดข้อผิดพลาดในการวิเคราะห์ออก ก็เป็นเคสหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับในส่วนของ Delta แล้วก็ Qualcomm ในต้องบอกว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ยต้นปี Delta Qualcomm ก็ลงมาอย่างมีนัยสำคัญแต่พอดีว่าผมติดตามภาพรวมธุรกิจมาแล้วมองว่าอุตสาหกรรมยังฟื้นตัวค่อนข้างดีอยู่ก็เลยยืนยันมุมมองว่าทั้งปีที่แล้วเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์มันน่าจะเล่นในส่วนของ AI ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แต่ต้องบอกว่าราคาที่ปรับตัวลงมานี่ผมก็โดน challenge เหมือนกันก็เป็นการแบบ ถ้าเป็นคติแล้วกันถ้าเรามั่นใจข้อมูลของเรา เราก็ควรที่จะยืนยันข้อมูลออกมา เพื่อสะท้อนสิ่งที่เราคาดการไว้ครับประมาณนี้